เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนับวันแต่มันจะหนักขึ้นหนักขึ้นทุกทีทุกทีไปคุณหยกครับ
ค่ะกับกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือน้องม หกนะคะถูกหลอกขาย iPhone โอนเงินไป หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทแล้วสุดท้ายน้องไม่ได้ของเครียดจนผูกคอตายในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะพยายามจะลากออกมาทั้งพวงเลยนะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็คือจับตัวบัญชีม้าแต่ละแถวแต่ละแถวได้รวมไปถึงดอกแก้วที่เป็นแถวแรกเนี่ยนะล่าสุดนี่มีมาเพิ่มเติมคนจัดหาบัญชีม้าและคนดูแลบัญชีม้าซึ่งเป็นชาวเมียนมาด้วยคุณผู้ชมคะทางตำรวจเนี่ยนะเอาในส่วนของผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ก่อนรัตนาพรธีรวัฒน์แล้วก็ณัฐนิชาซึ่งเป็นคนกดเงินนะณัฐนิชาที่เหลือเป็นบัญชีม้าก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าเขตหลักสี่ที่กรุงเทพนะคะพร้อมของกลางก็คือมือถือสามเครื่องสมุดบัญชีธนาคารบัตรกดเงินและก็ซิมการ์ดรวมไปถึงบัตรประชาชนของผู้ต้องหาทั้งสามคน นี่อายค่ะอายเอาผ้าคลุมปิดบังใบหน้านะคะส่วนผู้ต้องหาบัญชีม้าอีกคนหนึ่งที่ชื่อสิริพรจำปีก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วด้วยเช่นกันตอนนี้ได้เพิ่มเติมอีกคนหนึ่งชื่อนายสมบัติอายุสิบแปดปีเป็นคนจัดหาบัญชีม้านะคะก็โดนจับแล้วล่าสุดซึ่งนายสมบัติคนนี้นะคะอายุสิบแปดเท่านั้นนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขามีหน้าที่ตระเวนหาเหยื่อที่เป็นเยาวชนเพื่อหลอกลวงให้เอาบัตรประชาชนมาเปิดบัญชีม้ามีหลายคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่เป็นเยาวชนหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีมุ่งเน้นเป้าหมายที่อยู่ตะเข็บชายแดนเพราะง่ายต่อการควบคุมสามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลาเป็นคนในพื้นที่หลังจากได้เหยื่อแล้วสมบัติจะรวบรวมเอกสารส่งให้กับเสี่ยสองเสี่ยสองเป็นชาวเมียนมาที่อยู่ที่ท่าขี้เหล็กที่เมียนมานะคะเสี่ยสองจะเป็นผู้กำกับดูแลเรื่องบัญชีม้าอีกทีหนึ่งสำหรับเส้นทางโอนเงินที่โอนจากบัญชีน้องพลอยเข้าดอกแก้วแล้วก็โอนต่อไปอีกหลายๆทอดของบัญชีม้าคนอื่นๆเนี่ยนะคะณัฐนิชาจะเป็นคนกดเงินสดแล้วก็เอาไปให้ชาวเมียนมาที่ชื่อเสี่ยสองที่ว่านี้นะคะแล้วเสี่ยสองก็จะเอารวบรวมทั้งหมดส่งให้กับชายชาวจีนที่เป็นบอสใหญ่อีกทีหนึ่งซึ่งล่าสุดทางตำรวจบอกว่าผู้บงการที่อยู่นอกเหนือชาวเมียนมาที่รับเงินตรงนี้มีหรือไม่กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขยายผลอยู่ยังไม่ตัดประเด็นขบวนการจีนเทาด้วยนะคะ ซึ่งแม้จะเป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแต่ตำรวจก็สามารถที่จะออกหมายจับได้นะคะเดี๋ยวขอศาลอาญารัชดาอนุมัติหมายจับตำรวจสากลหรือหมายแดงเพื่อประสานไปที่ประเทศเพื่อนบ้านจับกุมตัวเสี่ยสองมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยทางณัฐนิชาที่เป็นคนกดเงินเนี่ยนะก็รับสารภาพบอกว่าได้รับว่าจ้างจากเสี่ยสองผ่านทาง Facebook ให้ทำแบบนี้นะคะเอามือถือไปติดตั้งแอปธนาคารกดเงินที่ เอ ที เอ็ม ฝั่งไทยเป็นการกดแบบไม่ใช้บัตรแล้วก็ส่งต่อให้เสี่ยสองถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเป็นค่าจ้างทำมาแล้วหนึ่งเดือนแต่ละครั้งกดเงินตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนยอดเงินล่าสุดคือสิบห้าตุลาคมกดไป หนึ่งแสนสี่พัน บาทรวมๆแล้วที่เคยกดน่าจะเกือบหนึ่งล้านบาทนะคะ
อื้อฮือ
สำหรับแผนครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่เรารายงานกันอยู่ตลอดเลยลักษณะก็คือขายสินค้าไอทีราคาถูกมีคนบงการอยู่ประเทศเพื่อนบ้านจ้างบัญชีม้าแล้วก็เปิดเป็นแถวๆเพื่อที่จะ ส่งเงินต่อกันเป็นทอดๆจนกระทั่งณัฐนิชาไปกดแล้วก็ส่งต่อให้บิ๊กบอสที่อยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องนี้มีข้อมูลจากทางพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตานะคะ ผู้บังคับการตำรวจ ทางเทคโนโลยีห้านะคะ ลองฟังหน่อยค่ะ
จากการสอบสวนมาทั้งหมดเนี่ยเราก็เห็นภาพของโครงสร้างการจัด ของขบวนการ ในเรื่องของการหลอกขายสินค้า นะครับ ว่าต้นทางเนี่ยน่าจะมาจาก ชายแดนนะครับ แล้วก็การดำเนินการในส่วนนี้โครงสร้างการจัดเขาจะมีตั้งม้านะครับ ม้าแถวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปิดโดยใช้แอปนะครับ ส่วน สอง สาม สี่ แล้วก่อนไปถึงคนกดเงินเนี่ยจะใช้เยาวชนนะครับ อายุน้อยๆเปิดบัญชีม้าเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้คนบริหารเงินเนี่ยสามารถที่จะตามได้ว่าเป็นคนที่กด
ขบวนการนี้ที่โดนจับได้ตอนนี้นะคะ อย่างณัฐนิชาที่กดเงินรัตนาพรบัญชีม้าธีรวัฒน์บัญชีม้าแถวสามแถวสี่เนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะ กลัวผู้ต้องหาจะหลบหนีนะคะ เบื้องต้นก็ถูกนำไปฝากขังข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งอย่างที่พี่แป๊ะบอกเลยคือนับวันมันจะยิ่งเหิมเกริมมากขึ้นแล้วมันก็เยอะมาก เพราะล่าสุดที่ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์บ้านพี่แป๊ะเนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งเขามาแจ้งความเหมือนกันนะ ชื่อคุณบุษกรอายุ ยี่สิบแปด ปี เขาบอกว่าโดนหลอกขายโน้ตบุ๊ก MacBook Pro สิบสาม นะคะ จ่ายเงินไปแล้ว สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทไม่ได้ของนะคะ โดยเงินที่โอนไปโอนไปชื่อบัญชีปนัดดาสุนันทา
อืม
ชื่อใหม่มาอีกแล้วนะคุณผู้ชมคะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกับดอกแก้วไหมแต่บัญชีคนละบัญชีนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าตำรวจที่สุรินทร์จะส่งสำนวนเรื่องนี้กลับไปที่สทห้าเหมือนกัน
ค่ะ
คือต้องไปตรวจสอบดูนะฮะว่าแก๊งเดียวกันไหมถ้างั้นถ้าใช่ก็ขยายผลต่อเลย